นะครับสวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับในวันนี้เนี่ยผมเข้าใจทุกคนไว้ว่าเงินมันไม่พอใช้จริงๆครับไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือมันใช้เงินเยอะมากๆครับวันนี้เนี่ยผมก็เลยอยากจะมาแนะนำวิธีการหาเงินทั้งหมดเนี่ยเจ็ดวิธีที่ผมรวบรวมมานะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนนะวันนี้นะครับมันยังมีอีกหลากหลายวิธีที่จะสามารถหาเงินได้แต่อันนี้เนี่ยก็จะเป็นวิธีการหาเงินแบบฉบับของผมนะครับที่ผมเนี่ยใช้หามานะเออหลายๆคนก็นะมันอัพตัวละครไม่ได้เพราะเงินมันไม่พอผมเข้าใจผมเข้าใจทุกคนไม่เป็นไรยังไงฝากเลื่อนลงไปกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยอย่างน้อยๆแค่ทุกคนกดเนี่ยก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนผมแล้วนะครับต้องบอกตรงนี้นะว่าทุกครั้งที่กดไลค์กด sub เนี่ยกดฟรีแน่นอนครับนะทุกคนผมก็ขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับสำหรับใครที่กดมาให้และถ้าเกิดใครอยากจะสนับสนุนผมนะครับก็สามารถสมัคร Membership ได้นะครับนี่เลยตามนี้เลยนะครับทุกคนโอเคถ้าใครพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับเจ็ดวิธีในการหาเงินสำหรับเกมนี้นะทุกคนไป ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆนะครับต้องฟังทางนี้เลยนะครับร้านนี้เลย Pay to Win Top Up นะครับราคาถูกปลอดภัยและเติมง่ายมากๆเพียงแค่ใช้ ยู ไอ ดี ของเราเท่านั้นนะทางร้านเนี่ยก็มีเกมให้เราเลือกเติมมากมายเลยนะครับเล่นเกมอะไรอยู่เนี่ยก็ลองมาเลือกกันตรงนี้ได้เลยนะใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับแล้วก็เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องผมเนี่ยสามารถคลิกที่ลิงก์และก็กรอกโค้ด โอ เอ็น เอส แซด ได้นะครับก็ใครที่กรอกให้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับทีนี้เรามาดูกันหน่อยเนี่ยว่าแพ็คเนี่ยมีอะไรให้เราเลือกเติมบ้างนี่เนี่ยครับแพ็คในเกมเนี่ยก็จะมีตามนี้เลยนะครับอย่างสมมติว่าผมจะเติม อาร์ เอ็ม Classic เนี่ยครับก็จะมีแพ็คให้เราเลือกสรรจุใจเลยนะอย่างสมมติว่าผมจะเติมสามล้านนะครับนี่ก็หนึ่งร้อยสี่สิบห้านะทุกคนครับเราก็สามารถกรอกโค้ดนี้ได้เลยนะครับ โอ เอ็น เอส แซด นะครับอ่าก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนช่องผมไปในตัวเลยนะครับแล้วก็สามารถเติมได้เลยเพียงแค่ใช้ ยู ไอ ดี ของเราเท่านั้นครับแล้วก็กดซื้อทันทีนะครับทุกคนปุ๊บมันก็จะขึ้นยอดมาให้ครบแบบนี้เลยแล้วก็กดสั่งซื้อไปนะครับโอเคประมาณนี้นะครับใครที่อยากจะเติมเงินเนี่ยสามารถเติมได้เลยนะ โอเคครับวิธีแรกของผมที่ผมจะมาแนะนำเนี่ยก็คือกิจกรรมตรงนี้นะทุกคนซึ่งกิจกรรมนะครับให้เราเข้ามาที่ตรงนี้ครับปฏิทินนะครับแล้วก็เลือกตรงนี้นะมันจะมีกิจกรรมต่างๆมากมายนะทุกคนซึ่งในวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำอันนี้นะครับอันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันได้เงินประมาณล้านหนึ่งนะครับในหนึ่งอาทิตย์อ่ะทำยังไงนะครับก็เราเนี่ยก็แค่เข้าไปเล่นตรงนี้นะครับทุกคนมันจะมีเวลาบอกเลยนะว่าเราควรที่จะเข้ากี่โมงถึงกี่โมงนะครับผมจะเข้าไปเล่นในตัวนี้นี่รังผึ้งนะครับผมก็จะเข้าไปอันนี้เลยเดี๋ยวผมจะเข้าไปเล่นให้ทุกคนได้ดูก่อนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครมาเล่นเนี่ยก็สามารถเข้ามาดูได้ว่าเออกิจกรรมเนี่ยมันมีอะไรบ้างในแต่ละวันนะครับใครที่ยังเก็บไม่ครบเนี่ยก็สามารถเข้ามาเล่นได้นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวรอคนเข้าแป๊บหนึ่งนะครับรังผึ้งลนลานอันนี้เนี่ยมันจะเป็นกิจกรรมที่ผมชอบเล่นมากๆครับเพราะว่ามันจะเป็นการกระโดดไปเรื่อยๆนะมันจะไม่ไม่วุ่นวายดีนะแต่มันก็ได้ของรางวัลนะครับที่เราจำเป็นที่จะต้องใช้ในการแลกของนั่นเองทุกคนเอาละครับมาทุกคนอันนี้เนี่ยใครอยู่นานที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองดูแล้วกันนะ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว โอ้โห จบเป็นอันดับที่ สิบสาม นะครับ แต่ว่าเราก็ได้รับในส่วนของรางวัลมาแล้วเรียบร้อยนะทุกคน โอเคครับ ออก เราออกได้เลยนะ เราสามารถกดออกได้เลยครับ อ่ะ โอเค อันนี้เนี่ยคร่าวๆให้ทุกคนได้ดูนะครับ แต่ว่า หลังจากที่เราลงแล้วเนี่ย เราได้ของรางวัลมาแล้วเนี่ยนะครับ เราก็สามารถนำมาแลกกับ เอ็น พี ซี ได้นะทุกคน ด้วยการเข้าไปตรงนี้ครับ แล้วก็ไปเลือกในส่วนของนี่ครับ Item Mall ตรงนี้เนี่ยผมอยากให้ทุกคนนะครับ หามาแล้วก็มาแลกได้นะครับ มันจะใช้อาทิตย์ละ อ่า ประมาณ ห้าสิบ ใบนะ ตรงนี้เนี่ยมันจะได้ถุงเหรียญทองนะครับ จำนวน หนึ่งร้อย เค ตรงนี้เราสามารถแลกได้เลย ผมก็จะแลกให้ทุกคนได้ดูนะครับ ห้าสิบ ใบนะครับ อ่ะ ปึ๊บ มา โอเค เราได้ถุงละ ร้อย เค ร้อย เค สิบ ถุงก็ หนึ่ง เอ็ม นะครับ อ่ะ เรียบร้อยครับ นี่เปิดไปเลย หนึ่ง เอ็ม ครับ เรียบร้อย เป็นทองล็อกไว้ โอเค อันนี้จะเป็นวิธีหนึ่งนะครับ ที่เราสามารถหาได้ด้วยการลงกิจกรรมนั่นเอง วิธีต่อมานะครับ ก็จะเป็นวิธีที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้กันอยู่แล้ว นั่นก็คือวิธีการเติมเงินนั่นเองครับ ซึ่งใครหลายๆคนเนี่ยก็นะ ซื้อเงินเลยนะครับ เพื่อประหยัดเวลาในการฟาร์ม แนะนำเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะสามารถซื้อของต่างๆ หรือว่าเนี่ยแพ็คต่างๆนะครับ มันก็จะมีเงินให้เรานะครับ เยอะแยะมากมาย อันนี้เนี่ยคือใช้เงินในการแก้ปัญหานะครับ มันก็จะรวดเร็วทันใจนะ ยังไม่ต้องเสียเวลาฟาร์ม ไม่ต้องเสีย stamina ใดๆทั้งสิ้นนะครับ อันนี้ผมยกให้เป็นวิธีที่สองนะครับ เป็นวิธีที่แบบ basic basic เลย เออ โอเคต่อไปนะครับ จะเป็นวิธีที่สามนะทุกคนนะครับ วิธีนี้เนี่ยเราสามารถลงได้คนเดียวเลย ก็คือให้เรามาที่ตรงนี้ครับ ท้าทาย ให้เรานะครับไปที่ดวลสัมพันธ์นะครับ จะได้รับเนี่ยตัวละครละเท่านี้เลยครับ มันก็จะมีบอกอยู่นะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยผมลงเป็น Elite นะครับ Elite เนี่ยมันก็จะไล่ไปเลยนะครับว่าในแต่ละตัวเนี่ยเราจะได้รับเงินเท่าไหร่ ใครที่จะถามผมว่า แล้วถ้าลงรอบสองเนี่ยมันได้เงินหรือเปล่านะครับ ก็ขอตอบตรงนี้เลยนะว่าไม่ได้รับเงินนะครับ แต่ว่าลงรอบแรกเนี่ยเราจะได้รับเงินด้วยนะทุกคนโอเค อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งทริคนะครับ ที่เราจะสามารถได้รับเงินเมื่อเราลงครั้งแรกนะฮะ เป็นวิธีที่สามนะทุกคน วิธีต่อมานะครับ ก็จะเป็นวิธีที่สี่นั่นก็คือการลงสนามประลองนั่นเองครับ ลงสนามประลองตรงนี้เนี่ยเราจะได้รับเงินด้วยนะครับ ซึ่งมันจะสุ่มนะว่าเออจะได้เท่าไหร่นะครับ ตอนที่ผมลงวันนี้เนี่ยก็ได้ประมาณเอ่อเกือบเกือบ เอ็ม อยู่เหมือนกันนะครับ สำหรับรอบคัดเลือกเนี่ยอันแรกเลยนะ เออถ้าเกิดใครอยากจะลองลงเพื่อจะหาเงินเนี่ยก็ลองลงพวกนี้ดูได้นะครับ วิธีที่ห้านะครับ ก็จะเป็นการลงโลกทดลองมิติ ในส่วนตรงนี้เนี่ยเราจะได้รับเงินทุกครั้งที่ลงนะ ไม่ว่าจะใช้เป็นอ่าพลังงานสีเขียว หรือว่าจะเป็นพลังงานสีส้มนะครับ เราสามารถลงเก็บตรงนี้ได้ และในวันนี้นะครับผมยังไม่ได้ลงเลย ก็คือถ้าเราลงของมังกรไปเนี่ยในรอบแรกของวันนะครับ เราจะได้รับในส่วนของอันนี้มาเพื่อที่จะไปคราฟนะครับอาวุธได้อีก อันนี้เนี่ยผมลงไปก็จะได้เงินอยู่ประมาณนี้แหละครับ ประมาณ สามหมื่น สี่หมื่น วิธีต่อไปนะครับ วิธีที่หกนะครับ เราสามารถมาลงในส่วนของท้าทายขนแกะทองคำได้ครับ เราจะได้รับเงินก็ต่อเมื่อเราลงอันนี้ครับ การผจญภัยขุดทองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปลงให้ดูนะ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ในหน้าตาของการผจญภัยขุดทองเนี่ย ตรงนี้เนี่ยเราจะได้รับเงินค่อนข้างเยอะนะ ในหนึ่งสัปดาห์นะครับ โอเค เอาชนะศัตรูนะครับ จำนวนเหรียญทองจะเพิ่มตามตัวคูณ อืมนี่ครับทุกคน เราแค่ตีตีมอนพวกนี้แหละ โอเค ตอนนี้ได้มา สี่หมื่นสองพันแล้วทุกคนครับ อือหือ อ๋อ เราต้องตีตาม quest มันด้วยครับ เราถึงจะได้ตัวคูณเพิ่มขึ้น โอเค ต่อไป ตัวหมีเขียวครับ เราจะใส่ skill มั่วไม่ได้ ตีตีตีหมีเขียว ตีหมีเขียว เวลาเหลือห้าสิบสองวิ อืม โอเค ได้เป็นแสนละ หมีชมพูหมีชมพูกับหมีเขียวครับ โอเค อ่ะ ตอนนี้นะครับ ผมได้ไปทั้งหมด สามแสน กว่านะทุกคน แล้วก็ได้ตัวคูณเข้าไปอีกเนี่ย ก็จบที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ อ่า อันนี้เนี่ยเป็นวิธีการหาเงินที่ดีเลยนะครับ ซึ่งอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเราสามารถลงได้ทั้งหมด สาม ครั้งนะครับ สำหรับการผจญภัยขุดทองนะครับ เนี่ยรางวัลบัญชีนะครับ ก็คือ สาม ครั้งต่อสัปดาห์ มันจะรีทุกๆสัปดาห์นะทุกคน โอเควิธีต่อไปนะครับ จะเป็นวิธีที่เจ็ดนะทุกคน อันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเราจำเป็นที่จะต้องฟาร์มของมาขายนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็ได้ฟาร์มมาแล้วในบางส่วนนะครับ ให้เราเนี่ยไปที่ตรงนี้ครับ ไอ้รูปสามเหลี่ยมตรงนี้แล้วก็ไปที่ซื้อขายครับ อ่า หลายๆคนอาจจะถึงบางอ้อแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถขายของได้เว้ยทุกคน เราสามารถหาเงินได้จากตรงนี้นะครับ อย่างเช่นสมมุติว่าผมจะขายชุดเกราะเนี่ย เราก็มาดูราคานะครับว่า เอ้ย พวกนี้เนี่ย เออ มันเขาขายกันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นทะเลพอสมควรนะ แต่ว่าเราสามารถเลือกเลเวลได้นะครับ อย่างสมมติว่าผมจะเอา ห้าสิบห้า แบบนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็คลาสทั้งหมดก็จะเป็น เอ่อ สมมติว่าเป็นอาชีพผม อืม ประมาณนี้นะครับ เราก็มาเลือกดูหรือว่าเราจะพิมพ์ชื่อหาก็ได้นะครับ อย่างสมมุติว่าผมจะหา อ่า ในส่วนของ ปืนนี้ละกัน นักล่าทะเลลึกนะครับ สมมุติว่าผมจะขายนี้ ผมก็มาพิมพ์ชื่อตรงนี้ครับ นี่ อ่ะ โอเค ปึ๊บ ขึ้นมาแบบนี้ครับ เราก็สามารถขายได้เช่นกัน อ่ะ เดี๋ยวผมจะลงขายให้ดูนะครับ โดยการขายของมันเนี่ย มันก็จะมีราคารวมที่เราจะได้รับนะครับ มีค่ามัดจำ แล้วก็ค่าธรรมเนียม หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ อ่ะ เราก็กดขายไปได้เลย สมมุติว่าถ้าเราไม่พอใจในราคานี้ เราก็ปรับราคาลงมาแบบนี้ได้นะครับ มันจะต่ำไปกว่านี้ไม่ได้แล้ว โอเค ผมก็จะขายแบบนี้แหละ อ่ะ ขายไปแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ขายไป ปึ๊บ อืม โอเค ทุกคนเนี่ยแหละครับ วิธีการหาเงิน ซึ่งผมเนี่ยเคยขายออกไปได้แล้วเว้ย แต่ว่ามันไม่มีขึ้น แล้วก็พวกตราพวกอะไรพวกนี้เราสามารถมาซื้อได้ ยิ่งตราสูงเนี่ยนะครับ มันก็จะยิ่งแพงเห็นปะ ดูราคาแต่ละชิ้นดิ ยิ่งสูงเท่าไหร่ก็ยิ่งแพงเท่านั้นนะครับ ยี่สิบสอง เอ็ม โอ้โห มีแฟชั่นแฟชั่นพร้อมนะฮะ แต่ว่าก็นั่นแหละครับ ผมขอแถมให้อีกวิธีหนึ่งนะครับ ซึ่งวิธีนี้เนี่ยมันจะเป็นวิธีที่ผมใช้บ่อยมากๆ ก็คือการไปลงอันนี้ครับ ผจญภัย ซึ่งการลงผจญภัยเนี่ยนะครับ ทุกคนเราจะสามารถได้รับในส่วนของเงินด้วยเช่นกันนะครับ แต่ว่ามีข้อแม้คือ เราจำเป็นที่จะต้องมีใบรับรองการล่าสัตว์นั่นเอง ซึ่งหาจากไหนหาจากการที่เราลงโลกมิตินั่นเองครับ การลงโลกมิติตรงนี้เนี่ยเราสามารถหาใบรับรองการล่าสัตว์ได้นะครับ ก็คือลงนี้เลย ไม่ว่าจะใช้พลังงานส้ม หรือว่าพลังงานเขียวเราสามารถได้รับหมดนะครับอ่าเมื่อเราลงแล้วเนี่ยเราก็สามารถนำมาลงกับการผจญภัยได้นะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่เราจะสามารถฟาร์มเงินได้แต่ต้องบอกก่อนว่ามันต้องใช้ความขยันนิดนึงนะครับเพราะว่ามันลงใช้เวลาพอสมควรนะครับ ถ้าเกิดเป็นตัวนี้ หรือเป็นตัวที่เป็นอ่าโลกมิติเนี่ยตรงนี้นะครับจะใช้เวลาค่อนข้างนานกว่า แต่ถ้าเป็นในส่วนของอ่าการผจญภัยแล้วก็นรกแห่งห้วงลึกเนี่ยมันจะใช้เวลาไม่นานนะครับไม่ถึงนาทีก็จบแล้วนะครับสำหรับตรงนี้อ่ะโอเค ทุกคนก็ลองนำไปใช้กันดูนะครับผมก็หวังว่าในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับผู้เล่นใหม่ๆนะครับที่กำลังก้าวเข้าสู่เกมนี้นะ ยังไงฝากกดไลค์กด sub นะครับเป็นกำลังใจเล็กๆ น้อยๆให้ผมด้วยนะครับแน่นอนครับทุกคนการกดไลค์กด sub เนี่ยกดฟรีแน่นอนไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะเสียเงินสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถสมัคร Membership ได้นะครับ โอเคสำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ขอขอบคุณทุกคนล่วงหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน